มีพระรามก็ต้องมีสีดา มีรจนาก็ต้องมีสังทอง มีขุนแผนก็ต้องมีวันทอง มีไกลทองก็ต้องมีตะเภาแก้ว มีหนุมานมีสุพรรณมาชา มีพระเจ้าตาก็ต้องมีสุสาครผีเสื้อ สมุทรมีพระอภัยมานอนเฮ้ยพี่เรียกผิดตอนมีพระอภัยมานีมีแฟนยังนามว่านางมนโทกับยักษ์ตัวใหญ่โตนามว่าโทษสกัน มีวิมาลาก็ต้องมีชาละวันแก้วนามาของฉันก็ยังมีพระปิ่นทอง
อ่าขอบคุณนะครับ ขอขอบคุณคลิปจาก TikTok นะครับ ก็คือคุณ น้ำมนต์นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนศิลปะออนไลน์ by ครูอุทิศ ครูอุทิศสอนให้รู้นะครับ วันนี้เรายังอยู่ในหนังสือเล่มสีม่วงนะครับ ดนตรีนาฏศิลป์ในระดับชั้นป สอง นะครับ แต่ว่าวันนี้เราอยู่ในส่วนของนาฏศิลป์นะครับ ในหน่วยที่ เจ็ด ที่มีชื่อว่าการเคลื่อนไหวอย่างมีรูปแบบนะครับ ในการเคลื่อนไหวอย่างมีรูปแบบนั้นนะครับ สามารถแบ่งออกได้เป็น สาม ประเภทนะครับ ประเภทที่หนึ่งก็คือการเคลื่อนไหวอย่างอิสระ ประเภทที่สองคือการเคลื่อนไหวอย่างมีรูปแบบ และประเภทที่สามคือการเคลื่อนไหว ประกอบจังหวะนะครับ ในประเภทที่หนึ่งนะครับ การเคลื่อนไหวอย่างอิสระ นั่นก็คือการเคลื่อนไหวร่างกายตามความรู้สึกของนักเรียนนะครับ เป็นการแสดงออกอย่างอิสระ และสร้างสรรค์นะครับ อย่างเช่นเมื่อเราฟังเพลงที่มีความสนุกสนานเพลิดเพลินนะครับ เราจะโยกหัวโยกตัว โบกมือไปมานะครับ รวมแม้กระทั่งการย่ำเท้าตามจังหวะที่เราได้ยินอีกด้วยนะครับ ต่อไปเป็นประเภทที่สองนะครับ การเคลื่อนไหวอย่างมีรูปแบบนะครับ นั่นก็คือการเคลื่อนไหว ร่างกายนะครับ เราจะต้องใช้อวัยวะส่วนต่างๆของร่างกายมาช่วยในการเคลื่อนไหวอีกด้วยนะครับ อย่างเช่นขาแขน มือ แม้กระทั่งเท้านะครับผม ในประเภทที่สองนะครับ การเคลื่อนไหวอย่างมีรูปแบบนะครับ เรายังสามารถแบ่งออกได้เป็นสองรูปแบบนะครับ รูปแบบที่หนึ่งก็คือการเคลื่อนไหวร่างกาย ขณะอยู่กับที่นะครับ อย่างเช่น การยืนนะครับ ในการยืนนั้นนะครับ น้ำหนักตัวของเรานะครับ เราจะให้น้ำหนักตัวเนี่ยนะครับ อยู่กับเท้าทั้งสองข้างนะครับ แขนสามารถเคลื่อนไหวได้ตามความต้องการของนักเรียนเองนะครับ ขณะที่เรายืนสามารถเคลื่อนไหวร่างกายได้นะครับ เช่น การย่ำเท้าอยู่กับที่นะครับ การแกว่งแขนนะครับ การหมุนเอวเป็นต้นนะครับ อย่างที่สองก็คือการนั่งนะครับ การนั่งเป็นการพับงอส่วนเอวและสะโพก นะครับ ถ้ามีพื้นรองหรือว่ามีพื้นในกรณีที่เรานั่งบนเก้าอี้นะครับ ให้น้ำหนัก ลงไปที่ก้นของนักเรียนนะครับ แต่ถ้าไม่มีพื้นรองหรือว่าเรานั่งนั่งแบบไม่ได้นั่งแบบเก้าอี้นะครับ ให้น้ำหนักลงไปที่เท้าทั้งสองข้างนะครับ ส่วนลำตัวตั้งตรง แขนและขาสามารถเคลื่อนไหวได้นะครับ อย่างเช่น ยกเท้าสลับซ้ายและขวา ยกแขนเป็นต้นนะครับ ในรูปแบบที่สองนะครับ การเคลื่อนไหวร่างกายขณะเคลื่อนที่นะครับ นั่นก็คือการเดินนะครับ ในการเดินนะครับ นักเรียนจะต้องทำลำตัวและศีรษะของนักเรียนนะครับ ตั้งตรงนะครับ แขนแกว่งสลับกับเท้านะครับ และถ่ายน้ำหนักของตัวของนักเรียนเองเนี่ยนะครับ จากส้นเท้าไปยังปลายเท้านะครับ และในประเภทที่สามนะครับ นั่นก็คือการเคลื่อนไหวประกอบจังหวะนะครับ ในชีวิตประจำวันของเรานะครับ มีการเคลื่อนไหวร่างกายอยู่เสมอนะครับ ถ้าเรารู้จักการเคลื่อนไหวร่างกายอย่างสัมพันธ์กันแล้วนะครับ โดยใช้จังหวะเข้ามาประกอบ จะทำให้เกิดความสวยงามเป็นระเบียบและพร้อมเพรียงกันนะครับ การเคลื่อนไหวประกอบจังหวะสามารถแบ่งออกได้เป็นสามจังหวะนะครับ โดยมีจังหวะที่หนึ่งเรียกว่าจังหวะเพลงมาร์ชนะครับ ลักษณะของจังหวะเพลงมาร์ชจะมีเสียงดังนี้ แตรก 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 ตะแรก แตรก เป็นเสียงที่ให้จังหวะในการ เดินขบวนนะครับ ในการเดินขบวนพาเหรดต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังจังหวะนี้ได้เลยนะครับ อ่า จังหวะนี้นะครับมีชื่อว่าจังหวะเพลงมาร์ชนะครับ และจังหวะที่สองนะครับก็คือจังหวะเพลงกราวนะครับ ลักษณะของจังหวะเพลงกราวนะครับจะมีเสียงดังนี้นะครับ ตุ่ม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  เดี๋ยวเราไปฟังตัวอย่างเพลงกันนะครับ อ่าโอเคนะครับ อันนี้คือจังหวะที่สองนะครับ ก็คือจังหวะเพลงกราวนั่นเองนะครับ และจังหวะสุดท้ายจังหวะที่สามนะครับ นั่นก็คือจังหวะเพลงเซิ้งนะครับ ซึ่งเป็นเป็น เป็นจังหวะที่มีการร้องรำทำเพลงแบบชาวอีสานนะครับ มีลักษณะเสียงดังต่อไปนี้นะครับ ปะ เท่งปะ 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 และที่สำคัญนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังตัวอย่างเสียงกันนะครับ อ่าโอเคครับ นักเรียนได้ยินเสียงนี้แล้วเกิดความรู้สึกอย่างไรบ้างนะครับ เสียงลักษณะอย่างนี้จะให้ความรู้สึกสนุกสนานนะครับ เพลิดเพลินนะครับ และที่สำคัญนะครับ เราก็ขอขอบพระคุณนะครับ คลิปจาก คุณครู Ariya Channel นะครับ ทาง YouTube Channel นะครับ ต่อไปเป็นการสรุปเนื้อหานะครับ การเคลื่อนไหวอย่างมีรูปแบบนะครับ สามารถแบ่งออกได้เป็น สาม ประเภทนะครับ ประเภทที่หนึ่งนั่นก็คือการเคลื่อนไหวอย่างอิสระนะครับ ประเภทที่สองก็คือการเคลื่อนไหวอย่างมีรูปแบบ และประเภทที่สามก็คือการเคลื่อนไหวประกอบจังหวะนะครับ การเคลื่อนไหวอย่างมีรูปแบบสามารถแบ่งออกได้เป็นสองรูปแบบ รูปแบบที่หนึ่งก็คือ การเคลื่อนไหวร่างกาย ขณะอยู่กับที่ เช่น การยืน การนั่ง และรูปแบบที่สองคือการเคลื่อนไหวขณะเคลื่อนที่ก็คือ การเดิน สรุปประเภทที่สาม การเคลื่อนไหวประกอบจังหวะ หนึ่ง จังหวะเพลงมาร์ช สอง จังหวะเพลงกราว สาม จังหวะเพลงเซิ้ง และคลิปการสอนก็ได้จบลงแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในครั้งต่อไป กับห้องเรียนศิลปะออนไลน์ บายครูอุทิศครูอุทิศสอนให้รู้นะครับ กับหัวข้อต่อไปก็คือ การประดิษฐ์ท่ารำจากการเคลื่อนไหวอย่างมีรูปแบบนะครับ ไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ